สวัสดีค่ะ วันนี้โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมขึ้นนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้สาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้จัดขึ้น คือพุทธมามกะกับธรรมะไลฟ์สไตล์ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนได้รู้จักพระพุทธศาสนามากขึ้นค่ะ
นะ หรือว่าที่เราเรียกว่าแสดงธรรมนะครับ เพื่อที่จะเป็นแสงสว่างอยู่อยู่ต่อหน้าพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ เราต้องสำรวมนะครับ ทีนี้ประจวบเหมาะกับทางนะครับ ลำดับขั้นตอนในการดำเนินการนะครับลำดับแรก
ในยุคนั้นก็คือว่า เมื่อเรา ได้ด่าพระบุรุษคาโท ก็ กับการเจ้าทั้งหลาย ของพวกหมอทั้งหลายจะมีกัน จึงได้ทำพิธี มอบตัว ถวายตัวเป็นพลังของมหาชน ได้ แต่ในขณะเดียวกันผู้จะบิน แม้จะเป็นผู้ที่ยอมรับนับถือ ผู้หญิงขอให้ได้ผัว ผู้ชายขอให้ ศัตรูฟันศัตรูยิง กับธนูศัตรูฟันกับดาบ เลือดออก เสียเนื้อคืออะไรยายรีบมาส่งหน้าประตูทางทางออกจากเมือง จากค่ายบอกว่ายังไงบุญว่าพ่อ ยังไงพ่อก็ต้องกลับมาเห็นหน้าลูกนะ ทุกคน กับงานการกับแปดเทวัน ขอให้ท่าน
ได้ถวายปัจจัยนะครับให้แก่ร้อย
แผนกถ่ายภาพวิมลรัตน์รายงาน